สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เลิกงามยามดี ออกมาให้มาหน้า วันนี้มาตัดหญ้าเหมือนเดิมครับ เขาน้ำซ้ำฟ้านี่โบ้อ่อนซ่อนไหลครับฝนตกฝนลงเบิดมือเบิดเว้น มีโอกาสออกมาให้มาหน้ามาเบิ่งเถียงให้เถียงหน้า เบิ่งอรรถ <laughs> โอ้ย บรรยากาศร้อน อยู่คนเดียวมันก็เปลี่ยวใจ อยู่กับคนมากมาย ยิ่งเปลี่ยวใจกว่าเดิม เป็นอย่างนั้น อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว มอดก็จะมันหลายหายมอดก็ได้โอ้ย ขาพอแห้งเลยดิ มาขามอดอยู่สองสามเทื่อละ ก็ยังคือเก่าอยู่ สิมาตัดหญ้าเมื่อนี่ครับ สิมาตัดหญ้าเหมือนเดิม ก็สิมันรอบสุดท้ายแล้วมั้งนี่ โอ้อีกรอบนึง อีกรอบนึง อีกประมาณจัก รอบนึงหรือสองรอบนี่แหละก็สิจบแหละ อืม เป็นบรรยากาศสบายๆต่ำทุ่งให้ทุ่งนา ครับ มังกรสิออกมานี่ ฝนตกเด้ มังกรสิออกมานี่ฝนตกฝนลง พอดีฝนหยุดตกก็ออก <laughs> ฝนหยุดตกก็ออกมาซั่น ฝนหยุดตกก็ออกมา สิมา ตัดหญ้า ข้างหน้า ให้มันแปลน ครับ ให้มันแปลน ช่วงนี้ก็ประมาณจากบ่ายสองโมงกว่าๆนี่แหละ นี่ครับข้างหน้า นี่ครับข้างหน้าที่จะ มาตัดมือนี้ จะบ่หกปานใดดอกแต่ว่า แหงอยากตัด เบิ่งเขาเบิ่งน้ำรถ แต่อีโตนมันเนาะ ก็เลยอยากมาตัดซื่อๆนี่แหละ แต่ว่าแปลกปีนี้ แปลกอีหลี นี่ ข้าวซอดครับ ข้าวซอดมาอันซื้อข้าวปลูกได้นี่ ซื้อข้าวปลูกมาครับนี่ ซื้อข้าวปลูกมาแล้วบ้านนี้ ข้าวซอดครับว่าไงว่าบ้านเฮาเอิ้นข้าวผสม อ่ะนะ โอ้ย นี่แหละวันอาทิตย์นี่แหละสิได้มาสร้างมันแก่แล้วตัวนี้ ก็สั่นก็บ่ได้ เออ เอา ก่อนอื่นก็สิตัดหญ้าซะก่อน โอ้ยตาย คนน่ะเบิ่งเขาสอดรถโอ้ย เดี๋ยวเกี่ยวมาเลาะเกี่ยวออกซะก่อนแล้วนี่ เขาปลูกอีหยังซะนะมาเป็นจังสี่ โอ้ <laughs> หลังจากที่ ตัดหญ้าแล้วแล้วมานั่งบัดนี้โอ้ยางตายออกครับ บ่ได้เฮ็ดโดนเด้ แล้วก็บวกกับความอ้วนโอ้หน้าคือแดงเห็นอ๋อ ถือกัน มันฟงใส่ตัวนี้โอ้ปานคนแก่เนาะ <laughs> ปานคนแก่เนาะ โอ้เนาะ โอ้เมื่อย แต่เมื่อยก็สู้ครับ เมื่อยก็ได้ทนเอาแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใดเฮาเกิดมาบ่ร่ำบ่รวย เกิดมาบ่ฮั่งบ่มีคือเพิ่น โชคชะตาวาสนาชะตาต่ำ ปากดำดำคันบ่กินมนต์มักโอ้ยคันบ่กินมันมกกากปากก็บ่ดำเพราะปานนี้เพราะเพิ่นว่าแนว เออเป็นจั่งซั้น เอ้ ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานั่งผู้เดียวครับ สัมภาระ ก็ฮ้อนฮ้อนเอ้ย ลมก็ลมดีอยู่เดะแต่แฮ่งฮ้อน นะ บรรยากาศครับ เงียบๆสงัด อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ซุมื้อนี้ก็ไปไสมาไสก็ยากครับ เป็นหยังติ คันสิออก ไปตลาดตะลี่แหน่ก็โอ้ย เดี๋ยวนี้อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่ มีตั้งแต่โควิด ดีใจนำครับผู้ใดที่ฉีดยาแล้ว ผู้ที่ยังบ่ฉีดก็รอคิวต่อไป นะครับ วันนี้บรรยากาศสบายสบาย ออกมาเบิ่งไร่เบิ่งนา <laughs> เออบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อืม พู้นน่ะ คือจั่งไอ้ ฝนสิตกเนี่ยแต่ว่าก่อนออกมาฝนตกอยู่เทื่อนึงอยู่ อืม นั่งพักจักบาทหนึ่งแล้วก็สิ สังหารต่อ อืม เขาก็งามงาม ฮ้อนก็ฮ้อน ต้นกล้วยก็กำลังงามเด่น ต้นกล้วยก็กำลังงาม แต่ว่าบ่ได้กินง่ายดอกเบิ่งเหตุการณ์ละ ปลูกไว้หลายอย่างอยู่เทิงบักนาว เทิง หมากตะกบ เอาไว้ขายบ่หมากตะกบ มันขายได้บ่ล่ะ ขายบ่ได้ก็สิไว้แต่กินเท่านั้นเนาะ บักฮุ่งมีต้นสองต้นนี่ล่ะ โอ้ฮ้อนดอนเนาะ หน้าแดงวันบักรถสุก ปานคนแก่ แก่หยังเดี๋ยวนี้ <laughs> นั่งพักจักบาทก่อนครับ แล้วก็สิสางต่อ เรียบร้อยแล้วเบิ่งเอารถบานนี่ผลงาน ตัดหญ้าแบบมืออาชีพ เรียบร้อยครับโอ้ตัดออกแล้วก็งาม เออ เอาบาทนี่ สบายไปอยู่ครับหนึ่ง โอ้ตัดแล้วก็งามเถิดตัวเนาะ เบิ่งเขาเบิ่งน้ำซ้ำปลารถพี่น้องเอ้ย วันว่าง เสร็จจากภารกิจ การงาน เฮ้ยตัดแล้วแล้วก็เป็นปูเป็นคน ตัดแล้วแล้วก็เป็นไห้เป็นกกเป็นก่อตัวละเนาะ อ่ะ กลับแล้วครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับ มางานรถเออ หลังจากมาเทียแรกๆว่าเป็นเก่า มานี่ตัดแล้ว ตัดแล้วแล้ว